จ้ะ เอาสามไปเลยพี่มาแล้ว
เรียนเชิญนะครับ ใครอยากลงหน้าหน้าทองนะครับเจิมมือเศรษฐีที่วัดท่าอิฐจังหวัด
สแกนได้
เอาได้จ้า
นนทบุรีนะครับ
กำลังจะพูดอยู่ว่าน้องไม่มีทอน
สแกนได้ใช่ไหม
สแกนได้ครับ
นะครับ นี่ก็ญาติโยมก็มาเรื่อยๆนะครับมาไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณโนยักษ์ไม้แดงวัดท่าอิฐนะครับ
เชิญเลยครับหนึ่งพานเสร็จแล้วเดินเข้าไปหาท่านพระอาจารย์
ท่านไหนอยากมานะครับ ไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ แล้วก็
อ่า
เจิมนะครับลงหน้าหน้าทอง
เชิญจ้าเข้าไปเลย ครับขอเข้ามานะครับ
ลายมือเศรษฐี
ครับ
นะครับลายมือเศรษฐีนะ เรียนเชิญเลยครับ นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะ
นั่งข้างบนก็ได้ครับพี่บอกอ่า นั่งข้างบนก็ได้ เชิญจ้า ถ่ายรูปได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะให้น้องปิดทองให้แต่ว่าพระอาจารย์เป็นคน ลงคาถาเองนะครับ
ครับ
อ้าวคุณพี่เงยหน้าหันหน้ามาครับพนมมือไว้จ้าขยับขึ้นมาครับพนมมือ
ลงหน้าหน้าทองนะครับ ลงหน้าหน้าทองนะ
อ่านั่นแหละตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้เป็นเมตตา
ลงหน้าหน้าทองนะครับ ลงลายมือเศรษฐีวัดท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ เรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับมีเวลาอยู่ใกล้อยู่ไม่ไกลนะครับ
อ้าวแบสองมือครับยืดมือตึงๆอ่าโอเค
โยมเคยไปบนอะไรที่ไหนไหม
บนอะไรอ่ะ บนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เคยไหม
ก็บนแล้ว อะไรจ๊ะ
อะไรถ้าสำเร็จก็ไปแก้นะ ไปนึกดูเอา
จำไม่ได้อะบนไปอย่างไร
ถ้าจำไม่ได้
ถ้าจำไม่ได้ทำไง
ถ้าจำไม่ได้ให้โยมถ้ามีกำลังก็เอาที่บ้านตัวเองนะที่บ้านมีกลางแจ้งไหม
อือฮึ
อ่าถ้าที่บ้านมีกลางแจ้งโยมก็ตั้งโต๊ะปูผ้าขาว ก็ถ้าให้ดีก็มีผลไม้ห้าอย่างก็ไม่ได้เยอะหรอกหมายถึงพานเดียวเช่นว่าส้มสามลูกสาลี่สองสามลูก
อืม อืม
ห้าอย่างบายศรีปัดชามคู่หนึ่งแล้วก็จุด ธูป สิบหกดอกหน้าบ้านตัวเองแล้วก็บอกกล่าวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลเคยติดสินบาทค่าสินบนเคยบอกกล่าวอะไรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม
ประมาณหรือว่าถ้าจะเพิ่มหัวหมูหรือเพิ่มอะไรก็ก็ได้แต่ถามถามโยมก็ได้เพราะโยมรู้แต่เราไปทำเองคือความหมายให้ทำเองไม่ต้องให้ใครมาทำแต่ว่า
อืม
เรื่องของใช้อ่ะไอ้เรื่องเนี้ยคือถ้าผมแนะนำผมก็ไม่ได้เป็นคนงมงายอะไรเพียงแต่ว่า ให้มันทำตามที่เราจะทำได้
อืมอืมค่ะ
เข้าใจความหมายเนาะไม่ได้แบบไปทำอะไรที่มันเยอะแยะแต่ถ้าบางคนที่ว่ามันนั่นก็มีหัวหมูหน่อยอย่างเงี้ยถ้ามีกำลังก็ถึงทำแล้วแต่แต่ไปทำซะที่มันติดมันขัดอยู่เนี่ยเพราะว่ามัน
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่ามันติดสินบนเทวดาไว้อะเราก็ไม่รู้โยมไปบนที่ไหนแล้วมันสำเร็จไม่ได้ไปแก้
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วคือบางครั้งคำว่าสำเร็จในที่นี้โยมอาจจะสำเร็จแต่เราไม่ได้เข้าใจว่ามันสำเร็จอาจจะสำเร็จในที่นี้ว่าคือเราอาจจะตั้งเป้าไว้หนึ่งแต่มันไปทางที่สอง
อืมอืม อืมอืม อืม
มันอาจจะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือแค่แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นสินบนเทวดาที่เราเคยไปบอกไว้
ค่ะ อืม
อืม
ดูสิบหกดอก
นั่นแหละ
ผลไม้ห้าอย่าง
เออ
ใส่ใบตอง
เออบายสีปากชามกุ้งแปดสิบบาทไม่แพง
ใบใบสีอะไร
ปากชาม
พวกอะไรเอ่ย
มันเป็นอะไรนะ
จะเป็นจะเป็นเขาเรียกใบตองครับใบตองไปเย็บเป็นพุ่มเป็นพลวยคือถ้าพี่ไปซื้อตามตลาดประคองตลาดอ่ะ
ปากคลองอะมันมีหมดแหละ
อืม
บอกเขาว่าใบสีปากชามเขาก็จะหยิบมาให้พี่หนึ่งคู่
คู่ไม่แพงแปดสิบบาท
หมูช่วยจำหน่อยนะใบสีปาก
ปากชาม
อ่าเดี๋ยวผมจดให้ก็ได้ครับพี่ก็ไปทำตาม
ไปทำเองแล้วแต่กำลังเราถ้าอยากทำครบก็อย่างที่ว่าแหละขึ้นหัวหมูขึ้นอะไรแต่ถ้าว่าเราเอาสะดวกเราเอาที่พอได้ก็ผลไม้ห้าอย่างแต่ทีนี้นั้นคำว่าสะดวกโยมต้องชั่งใจตัวเองก่อน
อ่า
อืมอืม
นะเนี่ยเพราะไอ้ตอนบนน่ะใจใหญ่
เออฮะ
แต่พอจะแก้มันจะเสียดายเอาโชคดี
ไม่เสียดายไม่เสียดายแต่ว่าจำไม่ได้
<laughs> อ้าวสาธุ แต่ไม่มีอะไร
บนไว้เยอะอยู่
แต่ไม่มีอะไร
บนไว้เยอะแต่แต่ไม่รู้ว่าสำเร็จไม่สำเร็จ
อ่านั่นแหละเพราะนั้นอ่ะเพราะนั้นเพราะนั้นต่อไปพอเราแก้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่จะแนะนำคือต่อไปอ่ะให้อธิษฐานขอพรเอาอย่าไปบนคือถ้าจะบนโยมถ้าจะไม่แน่ใจจดเอาไว้
เออ อืมอืม
อ่าจดเอาไว้แค่นั้นเองให้มันเป็นเรื่องๆไปถ้าถ้าถ้าเชื่อในทางนั้น
ค่ะ อ่าฮะ
อาตมาต้องพูดแบบนี้นะผมไม่ได้เป็นคนที่จะไปนั่นถ้าโยมเชื่อในทางนั้น
ค่ะ
ก็ก็เป็นเรื่องๆไป จดไว้เป็นเรื่องๆไปอย่างเรื่องงานก็เป็นเรื่องๆไปอะไรสำเร็จก็เป็นเรื่องๆไปหรือไม่เราก็หรือไม่เราก็กำหนดเวลา
เอาแหละ เปล่าวะ เปล่าวะ โอเค
นะ
แล้วต้องต้องผ่านี่ไงเอาไว้กี่ชั่วโมงหรือว่าเอาเอา
ไม่ไม่ไม่เป็นไรก็ลูบหน้าลูบตาได้อาบไว้สักพักก็ได้นะ
เรียบร้อยจ้า ค่อยๆลุกนะครับ
นั่งรอก่อนก็ได้คุณโยมเดินให้ อ้าว
สวยไหม
อายก
สาธุครับ
สาธุ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจดให้ครับพี่ ขออนุญาต นะจ้า น้ำดื่มอยู่ในตู้นะครับหยิบทานได้เลย ครับผมทำที่บ้านพี่เลยครับไม่ต้องไปทำที่อื่น นะหนึ่ง บาย เป็นสดครับหนึ่ง
สำหรับโยม <coughs> โยมผู้หญิงนะครับ จะมีลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อท่าน ปิดทองให้ก่อนแล้วหลวงพ่อท่านจะ เจิมนะ ให้อีกทีนะ
ได้หมดได้หมด ผลไม้แอปเปิ้ลมะขามแอปเปิ้ลส้ม อ่าสับปะรดอะไรพวกนี้กล้วย ได้มังคุดทุเรียนให้แม่ ได้ได้ ที่ไม่อยู่ ปกติไม่ไป ก็คือไม่ได้อยู่ตลอดนะไปไปมามา ถามหาวัน นี้แหละ วันนี้แหละไม่มีนะ กล่าวหา อ่า ตั้งใจ เขาจะมีโต๊ะออกกำลังกายเพราะว่าให้ ลง
สำหรับเป็นโยมท่านโยมผู้หญิงนะครับ จะมี ลูกศิษย์หลวงพ่อท่านปิดทองให้ก่อนนะครับหลวงพ่อท่านแค่เสกแผ่นทองนะครับ แล้วนำให้ ลูกศิษย์นะครับ แปะหน้าผากให้นะครับ โยมผู้หญิงนะครับ แล้วหลวงพ่อท่านจะนะครับ ลงแป้งนะครับ แป้งลงคาถาลงลงนะให้ นะครับด้วยตัวหลวงพ่อท่านเอง จะเป็นแบบนี้นะครับ
ตรงนี้จะเป็นใบสี ตรงกลางเป็นพญานาค ธูปเทียน น้ำเปล่าน้ำร้อนน้ำชาแล้วแต่ ถ้าโยม ถ้าโอ
ดีวันนี้ลมลมดีอากาศดี ประมาณนี้นะครับ ใครอยากมาลงหน้าหน้าทองลงลายมือเศรษฐีนะครับ ที่วัดพระอินทร์นนทบุรีนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับนะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ ครับ